สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel CCHONLIN นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำโปรแกรมจำลองของ noxplayer เวอร์ชัน9.0.0.0 เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้นะคะ เป็นโปรแกรมจำลองระบบ Android ในมือถือที่สามารถนำมาเล่นบนคอมได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเกมอย่าง Cookie Run One Punch Man Genshin Impact Free Fire ROV หรือเกมอื่นๆก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะ แต่คือช่วงที่เราใช้อยู่อ่ะมันเป็นเบต้าอาจจะมีบางเกมที่ระบบยังไม่รองรับเข้ามานะคะ แต่คิดว่าหลังจากเปิดตัวมาแล้วอ่ะทุกเกมก็น่าสามารถใช้งานได้ตามปกตินะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของ Nox เวอร์ชันนี้กันก่อนนะคะ ว่ามีหน้าตายังไงเนาะ โดยภาพรวมของหน้าตาโปรแกรมจำลองตัวนี้นะคะ ก็คือจะมีด้านข้างเป็นแถบเครื่องมือการใช้งานของตัวโปรแกรมนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดตรงแถบเครื่องมือนี้อีกรอบนะ ในส่วนของด้านหน้าก็คือจะเป็นแอปพลิเคชันที่เราดาวน์โหลดมานะคะ แล้วก็มาใช้งานกันนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นพวกเบราว์เซอร์การเข้าอินเทอร์เน็ตนะ อันนี้ก็คือจะเป็นพวกโฟลเดอร์เครื่องมือ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะ ก็คือจะมีพวกแกลเลอรี่ มีรายชื่อติดต่อ มีไฟล์ มีกล้องถ่ายรูปนะคะ แล้วก็มีพวก Play Store มีแอปพลิเคชันพื้นฐานเหมือนในมือถือปกติเลยนะคะ โดยส่วนตัวก็คือ Nox เวอร์ชันก่อนหน้านี้เราก็คือยังไม่เคยได้ลองใช้นะคะ ก็อาจจะเอามาเปรียบเทียบกับ Nox เวอร์ชันนี้ไม่ได้นะว่ามันมีการอัปเดตหรือมีการเปลี่ยนแปลงแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะคะ เรามาดูที่การตั้งค่าของ Nox เวอร์ชันนี้กันก่อนดีกว่านะคะว่ามันมีการตั้งค่าอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของการตั้งค่านะคะ ก็คือจะมีการตั้งค่าทั่วไปนะคะ ในการตั้งค่าก็คือจะมีการแจ้งเตือน ระบบการแจ้งเตือนนะคะ มีระบบภาษานะที่รองรับไว้หลากหลายภาษาก็คือแล้วแต่ทุกคนว่าอยากจะใช้ภาษาไหนเลยนะคะ มีโหมดประหยัดพลังงานก็คือจะเป็นโหมด Sleep นะ ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นข้อมูลของหน้าจอที่เราอยากจะเลือกใช้นะ ว่าเราจะใช้ไซส์ไหน จะเป็นแบบไหนนะ จะเป็นระดับสูงระดับกลางระดับต่ำอะไรแล้วแต่เราเลยนะคะ แถบอื่นก็จะเป็นแถบข้อมูลปกติเนาะ อันนี้ก็จะเป็นไอคอนพวกเลือกใช้แถบเครื่องมือนะคะ อันนี้จะเป็นการตั้งค่าเสียง ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบจำลองโทรศัพท์นะ ว่าเราอยากจะใช้รุ่นไหนนะคะ แล้วแต่นะ จะมี Samsung จะมี ASUS มี LG นะคะ ตอนนี้นะ ส่วนตรงนี้คือจะเป็นปุ่มคีย์ลัดนะคะ ในการเข้าใช้งานนะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าทุกคนจะสะดวกใช้ตรงคีย์ไหนกันนะคะ ในส่วนของด้านขวามือที่เราเคยพูดก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือจะเป็นแถบเครื่องมือของแบบจำลองตัวนี้นะคะ เรามาดูอันนี้กันก่อนนะ อันตัวแรกก็คือจะเป็นแถบของ Full Screen นะคะ ตัว Full Screen ก็คือถ้าเรากดไปก็คือจะเป็นเต็มจอแบบนี้เลยนะ ตัวต่อไปก็คือจะเป็นแถบของพวกอย่างคีย์ลัดนะคะ ที่เราเอาไว้ใช้งานตอนเล่นเกมอะไรประมาณนี้นะ ก็คือจะมีพวกสไลด์ พวกซูม โหมดการยิงต่างๆนะคะ ในการยิงก็เราจะอาจจะใช้ไปกับพวกเกมยิงปืน พวกอย่าง Free Fire เกม ที่ต้องใช้ความแม่นยำอะไรประมาณนี้นะ ในแถบความทึบตรงนี้นะคะ ที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี้ยก็คือ ถ้าตอนเราเลือกคีย์ลัดแล้วอะ เรามาเลือก 0% เนี้ย ไอตัวเลขคีย์เนี้ยเราอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าเราเลือกให้เป็นโปร่งแสง แต่ถ้าเราอยากจะเห็นว่าชัดๆหน่อยว่าเราใช้เป็นตัวอะไรเนี้ย เราก็คือ ใช้เป็น100ก็ได้นะ หรือว่าจะต่ำกว่านี้ก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองใช้ให้ดูอีกทีนะ พวกนี้ก็คือจะเป็นพวก volume เนาะ เพิ่มลดอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือจะเป็นพวกการถ่ายโอนไฟล์จากแบบจำลองตัวนี้เข้าลงคอมนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นพวก อย่างการเพิ่ม pop-up เนาะ ถ้าเราอยากจะใช้แอปพลิเคชันเพิ่มเติมนอกจาก อันนี้อันเดียว เราอยากจะแบบว่าเปิดแท็บอีกแท็บนึงอะไรประมาณนี้นะ ในส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็น เครื่องมือเพิ่มเติมนะที่เราซ่อนไว้ อันนี้ก็คือจะเป็นอย่างเหมือนตอนเรา สุ่มหรือเปล่า แล้วต้องแบบว่าเขย่าเขย่าหน้าจออะไรเงี้ย ก็จะเป็นแบบนี้นะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นตำแหน่ง GPS เหมือนในโทรศัพท์เลยนะคะ อันนี้แถบทั่วไปก็จะเหมือนคล้ายๆในโทรศัพท์เลยเนาะ ในส่วนต่อไปนะคะก็คือจะเป็นตัวธีมนะ อย่างพวกภาพพื้นหลังถ้าเกิดใครว่าอยากวันนี้อยากจะเปลี่ยนภาพพื้นหลังเป็นภาพอื่นจังอะไรอย่างเงี้ย เราจะเปลี่ยนยังไงเนาะ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนนะก็คือมากดที่ไอคอนรูปเสื้อตรงนี้นะคะ ที่หัวมุมตรงนี้นะ โอเค แล้วเราก็กดตรงนี้ที่เราอยากจะได้ภาพพื้นหลังที่เราต้องการนะคะ แล้วเราก็กดไปในที่โฟลเดอร์ที่เรามีในคอมนะ แล้วก็เลือกภาพได้เลย แล้วก็ เอาออกมา อันนี้คือลองมาตั้งดูก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นเกมโดยใช้ระบบจำลองนี้ดูกันนะ เกมที่เราจะใช้เล่นก็คือจะเป็นคุกกี้รันคุกกี้หนีเตาอบนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่า ก่อนที่เราจะไปเล่นน่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งคีย์ลัดของ ปุ่มก่อนนะ เรากดตรงนี้นะคะ แล้วเราก็มาเลือกตรงตัวอักษรตรงนี้นะ เราก็เลือกตัวอักษรที่เราต้องการว่าเราเอาที่เราถนัดเลยดีกว่า สมมติว่าถ้าเราใช้ตัว X อย่างเงี้ย มันขึ้นตัวสีแดงอย่างนี้นะคะ แปลว่าตัว X เนี้ยมันมีตัวซ้ำกับตัวคีย์อื่นอยู่นะ แล้วเราก็ไปเลือกตัวอื่นที่มันไม่ซ้ำหรือว่าเปลี่ยนไปเลยก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะคะ แต่คือถ้าเกิดกรณีที่ว่ามันไม่มีตัวไอคอนแบบนี้ เราก็มาคลิก ที่ตรงตำแหน่งที่เราต้องการนะ แล้วเราก็ค่อยพิมพ์ตัวอักษรที่เราถนัดไป ในจุดที่มันเป็นความทึบตรงเนี้ย ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เคยพูดก่อนหน้านี้ ก็คือถ้าเราใช้เป็นที่ 0% อ่ะ ไอตัวไอคอนที่เราเลือกไว้อ่ะ มันก็คือจะเป็นตัวโปร่งแสงนะคะ แต่คือถ้าเราใช้เป็น 100% เนี่ย มันก็คือจะให้เรามองเห็นตอนที่เราเล่นเกมนะ อันนี้เราก็คือจะเป็น 0% ไว้นะ แล้วก็กดบันทึก โอเค เรามาลองเล่นกันเลย ต่อเลย ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ โอ้โอ้โอ้ กระตุกเพราะตัวเอง โอ้เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว จังหวะโดดก็คือว่าโอเคอยู่นะ ก็ไม่ได้เหมือนว่า ภาพมันกระตุกหรือว่าอะไรอะ สำหรับใครที่มีจอยเกมแล้วอยากจะเล่นเป็นจอยเกม นอกจากว่า ไม่อยากจะใช้เป็นคีย์บอร์ดเนี้ย เราก็มาเล่นได้นะ ก็คือต่อจอยเกมได้เลยค่ะ คือวิธีการกดคีย์ลัดก็คือเหมือนตอนที่เราใช้คีย์บอร์ดเลยนะคะ มาดูกัน ว่าความลื่นของเกมนี้มันจะเหมือนกับตอนคุกกี้รันหรือเปล่า
ท่านแม่ทัพโปรดเพิ่มข้าเข้าไปในค่ายด้วยเถอะ
ภาพกราฟิกก็คือโอเคเลยนะคะ
มีเสียงขลุ่ยมีเพื่อนรักข้าอยู่ที่ไหนก็ไม่มีวันเหงา
ก็ไม่ได้รู้สึกว่า เกมกระตุกอะไรมากมายนะ
ข้าได้กับของชิ้นหนึ่งตอนนี้มันยังคงเปล่งแสงอยู่
เศษบันทึกสามก๊กแม่นางซือซือ
อ๋อดูเหมือนว่าแสงหลายทางงั้นเรากลับดันเจียนมุ่งตรงไปที่กิสวยกวนกันเถอะ ให้เขาได้ลิ้มรสความเก่งกาจของพวกเรา
มาตอนท้าดวลนี่จะเป็นยังไงตอนสู้กันน่ะ ภาพมันจะกระตุกหรือเปล่าอะไรเงี้ย เรามาดูกัน นี่
เข้าเป้าในทุกดอก
ก็โอเคนะ ก็
เข้าเป้าในทุกดอก
ลื่นไหลดีนะคะตอนเนี้ย
ใช้แผนบุกทะลวง
ไง
เจ้าจะได้เห็นเราพี่น้องร่วมช่วยโจมตี อย่ากระพริบตาเชียวล่ะ
จ้ะกระพริบตา อย่ากระพริบตา ไม่กระพริบตาเลย
การร่วมโจมตีนี้ใช้ท่า
damage
ผม
โอ้โห มีท่าประสานด้วยเหรอ โห เรียบร้อยสิ ถือว่าโอเคนะคะ สำหรับภาพ
ราชสำนักและราชครูต่างโต๊ะกำลังต่อสู้กับทัพกบฏในพื้นที่ต่างๆพวกเจ้าเด็กน้อยอย่าเหลวไหลนะ
พอลองใช้ตัวโปรแกรมนี้แล้วอะ ไงจะลองท้าดวลอีกรอบ
ศัตรูของราชครูต่างโต๊ะก็คือศัตรูของข้าเตียวเลี้ยว
เป็นยังไงจะเป็นไง
กรงเล็บมังกรเทพ เทพขวางเทพต้องตาย
เอฟเฟกต์ก็ถือว่าไม่ได้มีความกระตุกเลยนะ ก็ลื่นไหลโอเคเลยสำหรับเอฟเฟกต์
เสียงขลุ่ยบรรเลง
ตอนต่อสู้นะคะ
คมขวัญเซียวเหยาจิ้น
โอ้ มีทั้งโจโฉมี
โจเม่งเต็กเจ้าไม่ได้อยู่ที่ตันลิวเหรอ หลักการทหารเก่งยังไม่ทัพวุยก๊กอยู่ไหน
อื้อหือ
คุ้มกันองค์หญิง
ปากดีมากแต่ละคน
โปรดกดปล่อยรวมโจมตีอสูร
นะโอ้โห
อัศวินพยัคฆ์ปะทะ
มีท่าคอมโบด้วยเหรอ โอ้โห
ไอ้ล่าคือของข้า
เดี๋ยวเซียนโอ้โห นะฮะเรียบร้อยสิอย่างนี้ ก็จบไปแล้วนะคะกับการใช้งานระบบจำลอง Nox เวอร์ชัน 9.0.0.0 ตัวนี้นะ จากที่ลองเล่นคร่าวๆทั้ง2เกมก็ถือว่าเป็น ตัวระบบที่ดีระดับหนึ่งเลยนะคะ แต่เดี๋ยวเราต้องมาลองดูอีกทีนะเกี่ยวกับตัวเกมที่ จะรองรับเข้ามา เพราะว่าตัวที่เราเล่นอยู่ตอนนี้มันเป็นตัวเบต้านะคะ ก็จะมีบางเกมที่ยังไม่ได้รับการรองรับนะ แต่คือเราก็ต้องรอดูว่าตอนที่มันเปิดตัวอย่างเป็นทางการอะตัวเกมอื่นมันจะครอบคลุมได้ทุกเกมหรือเปล่าเนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็คือสามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจของ noxplayer ได้เลยนะคะ